โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด บางกอกไอดี ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว บางกอกไอดี ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
ผลิตภัณฑ์นะคะก็คือชื่อสินค้าเส้นหมี่เตี๋ยวหมี่ซั่วตานกนางแอ่นค่ะจุดเด่นของแบรนด์ของเรานะคะก็คือว่าเราเป็นโรงงานที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้คนยังไม่รู้ว่านกนางแอ่นนะคะของเราอ่ะอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ผลิตมามากกว่าหกสิบปีอีกตั้งแต่รุ่นอากงเลยเราก็เป็น generation ที่สี่แล้วค่ะที่ทำแบรนด์นกนางแอ่นนี้ค่ะก็จริงๆขอบคุณทางกทมที่แบบว่าจัดกิจกรรมดีๆมาให้กับผู้ประกอบการนะคะได้เข้าร่วมเพราะว่าจริงๆที่โรงงานก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมเลยที่ทางแบบกทมมีแล้วถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพก็อยากให้มาร่วมเพราะว่าทางโครงการนะคะก็จะมีสนับสนุนหลายๆอย่างแบบว่าให้ไปออกบูธขายหรือว่ามีสิทธิพิเศษให้กับคนที่มาเข้าร่วมกับโครงการนี้ขอบคุณแล้วก็อยากให้มาเข้าร่วมในปีหน้ากันเยอะๆค่ะ